ค่ะท่านผู้ชมค่ะผลออกแล้วนะ24เราเข้าอ่ะไม่ได้เจาะ ก็มาชอบนี่นะคะท่านผู้ชมผลออกนะ40 48 24นะคะ ตรงๆเลย เนาะ สูตรสามยอดของเรานะคะเวลาเข้าก็เข้าตรงๆเลย ตัวเลขน้อยชุด อ่ะ ต่อเลยนะ ลงให้ต่องวดเลย เพราะว่า แต่เด่น9เราไม่มาเนาะ เข้าแต่เด่น4และ2นะคะแต่มันเด่นสุดๆคือตัวนี้อ่ะ มันน่าเสียดายเนาะ2ก็มา2ตัวนะ9ก็มา2ตัวแอดเลยเลือก9นะเป็นเลขเด่น อ่ะ ต่องวดเลยลงต่องวดให้ ลงต่องวดให้เป็นแนวทาง เลยนะ เผื่อใครเอานอนฝันเนาะโอ้ยว่าแล้วสูตรเข้า เพราะว่า เหมือนฝันเห็นพญานาค วันศุกร์นะคะก็ตรงกับ23 แอดจะเอาตัวเลขที่ชนกัน ชนกันที่สุด มาตั้ง แต่ว่าสูตรหาเลขเด่นของเราที่เราเคยลงไว้เนาะ ไม่มาหลุดนะคะ ตัวเลขที่ชนกันนะ แอดเอามาตั้งนะ เป็นเลขเด่นนะ มี 6 มี 4 4 มาอีกแล้วอ่ะ มี 8 นะคะ โอ้ย กลัวเบิ้ลอยู่ เลขมาชนกันนะคะ ท่านผู้ชม 4 มา 6 มา และก็ 2 มา แอดจะลงให้แบบนี้เลยนะคะ เมื่อกี้น่าจะเบิ้ลไม่เบิ้ลเนาะ มาเลขมาสังเกตว่าชนกันแบบนี้เห็นไหม เห็นไหม ชนกัน สูตรก็มีเข้ามีหลุดเนาะ ก็ระวังนิดนึง อันนี้ลงต่องวดให้เนาะ เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรอง เดี๋ยวถ้าฝันดียังไงก็จะ ก็จะมาเล่านะคะ แต่มี FC ถามว่าฝันดีไหม ฝันตัวเองกับอีกผู้หญิงอีกคนนึงก็จะเป็นผู้หญิงสองคนเนาะ ของตัวเอง ผู้หญิงสองคนยืนอยู่น้ำ แอดเลยคิดว่า 4224 แน่นอนเลย นะคะ ก็ คือมันช่วงเย็นแล้วเลยไม่ได้มาลงวิเคราะห์ให้นะคะ ไม่ได้มาลงเป็นวิเคราะห์ให้ก็น่าเสียดายอยู่ อ่ะ ก็จะมีนะฮะ ก็จะมี 64 เลขอาจจะไม่เรียงหน่อยนะ แล้วก็ 62 แล้วก็ 68 เนาะ อ่ะ เบิ้ลนะ เบิ้ลก็จะมี 44 แล้วก็ 66 นะคะ เดี๋ยวจับตัวเลขก่อนนะ 46 48 ตัวเดิมไม่จับนะ 42 46 46 ก็ชนอยู่นี่อยู่แล้ว 86 ก็ชน 82 นะ เพิ่มมาก็จะมี 82 86 ก็มีอยู่แล้ว ไปกับสระบุรีแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา กลับไปถึงโคราช อ่ะ มีแค่นี้นะ เด่นๆของเรานะ 6 มี 4 มี 8 นะ นี่ตัวเลข สังเกตว่างวดนี้ตัวเลขชนกันแบบนี้ตามสูตรนี้นะ อ่ะ ลุ้นกัน 3 ตัวนะคะ 3 ตัว 4 ตัวไม่ได้จับนะ ถ้าให้ชอบนะงวดนี้แอดชอบ มันเลขมันน่าจะมาเบิ้ลน่ะ แต่มันไม่เบิ้ลน่ะ เนาะ แต่ว่าเลขที่มันชนกันงวดนี้มันมี 44 แล้วก็ 66 เป็นไปได้ไหมที่ 66 จะมางวดนี้ อ้าว สีเขียวเหรอ อ่ะ ตัวเลขสวยหมดนะท่านผู้ชม ให้เอาอะไรอ่ะ ชอบหมดเลย เห็นไหมเลขหลัก เลขหลักๆที่มีที่มานะ 4 6 8อ่ะ ใครชอบ ใครชอบ เบิ้ลนะ ก็จะมี 44 และ 66 นะ เวลาแอดตามสูตรของตัวเองนะ แอดตามหมดเลยนะ อย่างสูตรนี้นะ แอดก็ตามหมดเลยวันนี้ เพราะว่าแอด สูตรนี้นะคะ เป็น แอดคิดขึ้นมาเองอะ ไม่อยากจะเล่าเลย เราก็ทดลองทำเนาะ แต่ว่ามันเปอร์เซ็นต์มันก็เข้าเยอะอยู่ เวลาหลุดมันก็หลุดเนาะ พูดถึงว่าเนาะ แต่ว่าตัวเลขมันไม่เยอะไง ตัวเลข ถ้าใครชอบ3ตัวนะ 682 เดี๋ยวนะ 682 ชอบชุดนี้จัง เนาะ มันก็จะวนอยู่นี่ไง หรือว่าเอา4ตัวใส่เลย ได้4ตัวเลย อ่ะ ตัดเอานะ อ่ะ ลงต่องวดให้เลยนะคะ เพราะว่า เข้าตรงๆเลยนะคะ 24 เนาะ